หารไม่ได้ช่วยให้เราบรรลุธรรมได้ นะ คนเหาะได้หายตัวได้ทำอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆได้ทายใจคนอื่นได้กำหนดรู้จิตคนอื่นคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้ ไม่ได้เป็นเครื่องวัดว่าเขาเป็นอริยบุคคลนะ นะ เทวดาพรหมก็มีปาฏิหาริย์ทายจิตคนนั้นคนนี้ได้แก่เจ็บตายเหมือนกันหมด ไม่พ้นจากความตาย และเทวดาตายแล้วก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย พระศาสดาจึงไม่ได้สอนให้เราประพฤติพรหมจรรย์เพื่อการไปเป็นเทพนิกายชั้นใดชั้นหนึ่ง ใครประพฤติปฏิบัติเพื่อไปเป็นเทวดาหรือเทพนิกายชั้นใดชั้นหนึ่งเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ที่เศร้าหมองเป็นความขาดทะลุด่างพร้อยของพรหมจรรย์ นะเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ของคนพาลไม่ใช่บัณฑิต เห็นไหม ดังนั้นการประพฤติพรหมจรรย์นี้เป็นไปเพื่อ มรรคผลนิพพานหลุดพ้นจากความตายไม่ต้องตายอีกต่อไป นะ เป็นอย่างนี้นะโยมเมื่อกี้ว่าไงนะเชิญ
ค่ะ อยากทราบว่าการเดินจงกรมกับการนั่งภาวนาค่ะ มีข้อแตกต่างกันอย่างไรแล้วก็จะให้ผลที่เหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันยังไงอะคะ
เหมือนเหมือนกันเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนอิริยาบถเท่านั้น นะ เป็นการทำความเพียรทางจิตเหมือนกันจิตยังละความเพลินตั้งอยู่กับกายเหมือนเดิม แต่กายนั้นอยู่ในท่าเดินท่านอนก็ได้ท่านั่งก็ได้ท่ายืนก็ได้ นะส่วนจิตนั้นรู้ลมหายใจคอยละความเพลินจิตส่งออกไปปั๊บรีบเอากลับมาที่กายของเรา นะ อานิสงส์การเดินจงกรม ได้มี ต่างกันไปเล็กน้อยคือผู้เจ้าบอกจะเป็นผู้อดทนต่อการทำความเพียรอดทนต่อการเดินทางไกลอาหารจะย่อยง่ายนะ อาพาธน้อยป่วยน้อยสมาธิอันเกิดจากการเดินจงกรมย่อมตั้งอยู่ได้นาน นี่คืออานิสงส์ห้าของการเดินจงกรม นะ เดินอย่างไรเดินปกติ นะ โยมเคยเดินอย่างไรเดินไปอาคารนั้นอา